สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียงแนวทาง บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้วันที่ 1 สิงหาคม 2564 ครับ เป็นวันที่หวยรัฐบาลไทยออกพร้อมกันครับ เมื่อวานเนี่ยเข้าน้อยครับ ต้องขออภัย วัน เสาร์นี่ ทุกครั้งเลยครับ เลขเด่นหลายโตครับ เป็นมื้อที่แอดหนักใจ กว่าทุกมื้อครับ เพราะว่าเลขเด่นมันมาพร้อมกันหลายๆตัวครับ ครับให้เด่น 8 เด่น 7 ครับ ก็มาเฉพาะกิจเนาะครับให้ 83ก็เจาะ 83 แต่ว่าบ่แม่นน้อยหลัก บัดมาอีกทีก็น้อย ปกติครับ วิ่งรูด 7 ล่างเนาะครับก็ถือว่าเข้าหน่อยครับ มาตามต่อครับมื้อนี้วันที่ 1 สิงหา มื้อนี้ให้เด่น 3 ครับ เด่น 3 กับ 4 ครับ วิ่งรูด 3 4 ครับ ฟันตัวเดียวครับ ฟันตัวเดียวฟัน 3 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 3 ครับ 3 3 3 ระวังเบิ้ลในเด้อครับ 3344 ครับ 3344 4433 นี่แหละครับ ครับแนวทาง 2 ตัวจอครับบัดนี้ 31 35 37 38 43 41 45แล้วก็48ครับ ครับมาเบิ่งแนวทาง 3 ตัวที่แอด จัดมาให้ครับ 431 345 438 941กับ035ครับ ครับก็ขอบอกคือเก่าแหละครับ หวยมีเขามีหลุดเนาะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ ชม ถ้ามักก็ตามครับถ้าบ่มักก็ ผ่านไปครับ แอดก็ให้ตามตำราทักษะโบราณครับตามวันตาม ฤกษ์ยามที่ ตำราเพิ่นบอกไว้แหล้วครับ เฮ็ดมาก็ค่อนข้างสิเข้าดีอยู่ครับให้มาก็ได้ ครับ ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อครับให้กำลังใจกัน ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนมื้อหน้าครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ